สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่ายิ้มดีมีสุขนะคะเขาบอกว่าทุกสิ่งที่ผิดพลาดไปหมด ขอให้มีใจเบิกบาน การเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ด้วยสีหน้าบูดบึ้ง ไม่ช่วยให้สภาพอาการ หรือสถานการณ์ดีขึ้นแต่อย่างใด แต่บ่อยครั้งการยิ้มทั้งน้ำตาก็เป็นชัยชนะอยู่ในตัวนะคะ ยิ้มเข้าไว้นั่นอาจเป็นแสงตะวันส่องให้ใครสักคนในวันที่ประสบมรสุมร้ายนะคะเมื่อคุณยิ้มคุณได้รับ บริหารใบหน้าเพียงแค่คุณฉีกปากกว้างรอยยิ้มเท่านั้น ผลก็คือจะเป็นการขยับกล้ามเนื้อส่วนที่เรียกว่า ไซโกเมติกที่ช่วย ที่อยู่ใกล้ปากนะคะ และ orbicularis นะคะ oculi ที่อยู่ใกล้ดวงตา ดังนั้นเมื่อคุณยิ้มก็เท่ากับคุณได้ ออกกำลังกายในเวลาเดียวกันนะคะ เมื่อคุณยิ้มคุณได้ยกกระชับใบหน้าแบบไม่ พึ่งมือหมอนะคะ เริ่มฝึกตนเองนะคะ ยิ้มตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อสุขภาพและความอ่อนเยาว์ที่คุณจะได้รับ ความกังวลจะทำให้คุณเกิด รอยยิ้ม ขอโทษค่ะ จะทำให้คุณเกิดรอยย่นและ ปาก เม้ม หรือว่าแบบปากบึ้งอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่การยิ้มเนี่ยจะช่วยยกใบหน้าทำให้คุณดูอ่อนวัย ดังนั้นให้ยืนหน้ากระจกแล้วยิ้ม เริ่มจากมุมปากที่ ขมับ ไม่ต้องกังวลเรื่องตีนกานะคะ การยิ้มที่จริงใจ มันไม่สามารถควบคุมบริเวณกล้ามเนื้อตาได้นะคะ เมื่อคุณยิ้มเนี่ยนะคะ คุณดูสวยขึ้น 8 เท่า ผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอเบอร์ดีนพบว่าใบหน้าที่ยิ้ม ล่าได้รับการตัดสินว่าเป็นใบหน้าที่มีเสน่ห์มากที่สุดนะคะ สูงถึง 8 เท่าจากสีหน้า อื่นๆ เพราะคนเราถูกธรรมชาติกำหนดให้สะดุดตากับคนที่มีรอยยิ้ม ซึ่งทำให้เกิดความสุขนะคะ เมื่อคุณยิ้มเนี่ยนะคะ คุณมีสิทธิ์ได้เลื่อนตำแหน่ง มีงานวิจัยพบว่าเมื่อคุณยิ้มนั้นเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเชื่อมั่นในสถานการณ์ การเข้ากับสังคม และการเข้ากับคนอื่นได้อีกด้วยนะคะ และนั่นหมายถึงโอกาสความก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณด้วยนะคะ เมื่อคุณยิ้มเนี่ยนะคะ จะช่วยปัดเป่าความเครียด เพียงคุณยิ้มรอยยิ้มจะเพิ่มความสุข นะคะ หยุด ท่าทางที่กังวลในตัวคุณ และลดระดับของปริมาณฮอร์โมน ความเครียดนะ ที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหา ขนาดหน้าท้อง การ สาเหตุหนึ่งของปัญหาขนาดหน้าท้องการศึกษาจากมหาวิทยาลัย แคลิฟอร์เนียพบว่าเพียง คุณคิดเรื่องการหัวเราะก็ช่วยเพิ่มระดับสารเคมีนะคะที่ช่วยในการผ่อนคลาย นักค้นคว้าเนี่ยพบว่าคนที่ดูหนังตลกมีเอนโดรฟินเพิ่มขึ้น 27% และมีฮอร์โมนต้านความแก่เพิ่มขึ้นเนี่ย 87% เลยนะคะมากกว่าคนที่นั่งอ่านหนังสือถึง 1 ชั่วโมงนะคะเขาบอกว่ารอยยิ้มเนี่ยนะคะเท่ากับอะไรรู้ไหมคะยาแก้ปวดชั้นดีเลยนะคะการยิ้มและการหัวเราะเนี่ยนะคะจะช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารแก้ปวดตามธรรมชาตินั่นเองนะคะเมื่อคุณยิ้มเนี่ยนะคะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจนะคะเพียงรอยยิ้มหรือหัวเราะ10 นาทีความดันโลหิตก็จะลดลงไป 10-20 นะคะ การค้นคว้าจากมหาวิทยาลัย เมอริแลนด์เนี่ยนะคะพบว่าการหัวเราะยังทำให้หลอดเลือดภายในขยายขึ้นเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะและช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดนะคะเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะทุกครั้งที่คุณยิ้มคุณจะได้กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในตัวคุณการศึกษาจากฟินแลนด์ชี้ให้เห็นว่าคนที่มองโลกในแง่ดีมักป่วยน้อยกว่าคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะเพราะการยิ้มจะช่วยเพิ่มการสร้าง ที่เซลล์และแอนติบอดีช่วยปัดเป่าโรคหวัดนะคะ เมื่อคุณยิ้มทำให้คนอื่นเนี่ยยิ้มด้วยนั่นเพราะว่าการยิ้มมีประโยชน์มากมายนะคะก็คือว่าข้อที่1เนี่ยยิ้มทำให้มีเสน่ห์หลายคนที่ไม่ได้หล่อไม่ได้สวยแต่ทุกครั้งที่ยิ้มก็เหมือนกับว่าโลกทั้งโลกสว่างไสวไปกับรอยยิ้มของเขานะคะหลายคนไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองยิ้มสวยแค่ไหนต้องลองยิ้มกับกระจกและสำรวจดูบ้างนะคะ 2 มีมิตรมากกว่าศัตรู อันนี้จริงนะคะรอยยิ้มที่จริงใจและถูก กาลเทศะจะสร้างมิตรมากกว่าศัตรูว่ากันว่ารอยยิ้มคือเครื่องมือกระแทกกำแพงน้ำแข็งหรือความเย็นชา แปลกหน้าที่ผู้คนมีต่อกันได้เป็นอย่างดีใครจะรู้รอยยิ้มเล็กๆที่ส่งให้กันในวันนี้อาจนำพาเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตมาให้เราก็ได้นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าข้อ 3 มีความสดชื่น อันนี้จริงนะคะ รอยยิ้มเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอารมณ์ที่สดชื่น เหมือนกับความสดชื่นนั้นคือต้นไม้ และรอยยิ้มก็คือดอกไม้ อารมณ์และสภาพจิตของคนเรา ปลูกต้นอะไรไว้ก็ย่อมจะได้ออกดอกออกผลเป็นเช่นนั้นนะคะ 4. เมื่อเผชิญกับปัญหาความทุกข์หรือความยากลำบาก ให้อิ่มเข้าไว้จะทำให้มีเรี่ยวแรงกำลังที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ง่ายขึ้น เพราะว่ารอยยิ้มคือกำลังของชีวิตเราอย่างหนึ่งนะคะ 5. มีมุมมองที่ดีนะคะ อันนี้ก็จริงนะคะ คนที่มีอุปนิสัยยิ้มแย้มจะเป็นยิ้มแย้มเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แม้ในเวลาที่มีปัญหาก็จะยิ้มสู้ และพลิกปัญหาหรืออุปสรรคเหล่านั้นให้กลายเป็นโอกาสขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยรอยยิ้มเกิดขึ้นได้อย่างไร รอยยิ้มเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อ2มัดใหญ่นะคะ คือ Zygomatic Major นะคะ ที่จะช่วยดึงมุมปากให้ยกขึ้นไปหาโหนกแก้มนะคะ และ Orbicularis เนี่ยนะคะ หรือ <coughs> Oculi เนี่ยนะคะ Orbicularis กับ Oculi เนี่ยที่จะช่วยดึงเนื้อ แก้มนะคะ และก็เบ้าตายกขึ้น เมื่อเปรียบเทียบการยิ้มกับการแสดงสีหน้าแบบอื่น เช่นโกรธ เศร้า เคร่งขรึม วิตกกังวลแล้ว จะพบว่าการยิ้มใช้กล้ามเนื้อใบหน้าน้อยกว่าการแสดงสีหน้าแบบอื่นมาก การยิ้มจึงเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า นะคะ ใช้พลังงานน้อยกว่า และทำให้ใบหน้าดูดีกว่าการแสดงสีหน้าแบบอื่นๆด้วยซ้ำนะคะ ยิ้มเนี่ยนะคะมีผลต่อร่างกายอย่างไร การศึกษาเนี่ยพบว่าเมื่อ กล้ามเนื้อใบหน้าเนี่ยนะคะเคลื่อนไหวจนเกิดเป็นรอยยิ้ม จะส่งผลทำให้โลหิตแดงที่ไปเลี้ยงสมองมีอุณหภูมิลดลงทำให้เกิดความรู้สึกสบายและผ่อนคลาย ซึ่งจะตรงข้ามกับการทำหน้านิ่วคิ้วขมวดนะคะ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อใบหน้าจะทำให้สมองมีอุณหภูมิสูงขึ้น และเกิดความรู้สึก ไม่สบาย นอกจากนี้ในขณะที่คนเรายิ้มนะคะหัวใจจะเต้นช้าลง ความดันโลหิตลดลง ระบบต่างๆในร่างกายจะผ่อนคลาย ต่อมหมวกไตจะทำงานน้อยลง ฮอร์โมนนะคะ อะดรีนาลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดจะถูกขับออกมาน้อยลงด้วยนะคะ การยิ้มจึงช่วยลดความเครียดได้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ จินก็เชื่อว่านะคะคนเราเนี่ยถ้าฝึกยิ้มบ่อยๆนะคะอย่าฝึกเป็นการบึ้งแค่เรายิ้มให้กับตัวเองแค่เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะเป็นคนที่ ยิ้มง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยจินเชื่อว่าโลกทั้งโลกเนี่ยนะคะมันก็จะสดใสนะคะจินก็สัมผัสด้วยมาตัวเองคือเรายิ้มไปเลยค่ะแล้วเราจะมีความสุขด้วยนะคะยังไงคลิปนี้จินก็ขอ จบแต่เพียงแค่นี้ถ้ายังไงชอบก็กดไลค์นะคะถ้าก็กดแชร์ให้จินด้วยนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ